สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ เชฟกระทะผีสิงพามาเฮ็ดเมนูโปรดของลำไยค่ะทุกคน นั่นก็คือผัดแตงกวาใส่หมูสามชั้นค่ะทุกคนนะคะ มื้อนี้ผัดกินกับข้าวสวยค่ะ กับข้าวเจ้าเนาะค่ะ อันนี้เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดเป็นแบบ อันนี้เป็นเมนูพื้นบ้านเด้อค่ะ ผัดแบบง่ายๆนะคะ เราก็เอาหมูสามชั้นนะคะทุกคน มาผัดนะคะเนาะ ผัดให้เพิ่นสุก แล้วก็เราก็เอาบักแตงใส่ค่ะทุกคนนะคะ เครื่องปรุงเราก็มีบ่หลายค่ะ ก็คือเก่านะคะ เบสิกเลยค่ะทุกคนนะคะ พอเอาบักแตงใส่แล้วนะคะทุกคน นี่ก็เอาเครื่องปรุงใส่ เครื่องปรุงก็จะมีพวกน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว รสดี ผงชูรส น้ำตาล แค่นี้แหละค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวแหน่จักหน่อยก็ใส่บักเขือเล่นนำก็ได้ค่ะ พอดีมื้อนี้บักเขือเล่นเบิดค่ะทุกคน <laughs> เมนูเฮ็ดตามแบบว่าวัตถุดิบที่เรามีเนาะค่ะ นะคะ พอดีได้บักแตงมานะคะ บักแตงอ่อนๆ หน่วยน้อยๆ แหมค่ะทุกคน ก็เลยสิมาผัดนะคะ ใส่กับหมูสามชั้นนะคะ ลำไยน่ะมักกินตั้งแต่น้อยๆนะคะ เป็นเมนูที่ลำไยมักกินเลยค่ะ เมนูนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดง่ายๆนะคะ คันเรามีต้นหอมก็เอาต้นหอมใส่นำก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ แต่อันนี้ผัดแบบง่ายๆนะคะ รสชาติเพิ่นสิออกหวานค่ะทุกคน ออกหวานแล้วก็เค็มนิดนึงนะคะ หวานๆนัวๆนะแหมค่ะทุกคน เพิ่นสิหอมแตงกวานะคะ แตงกวาเวลาเราเอามาผัดนะคะทุกคน เพิ่นสิหอมๆนะคะ ลำไยมักกินค่ะ ตั้งแต่น้อยๆอะ ตอนที่ลำไยอยู่บ้านอะ คันว่ากินข้าวเจ้านี่สิผัดแตงกวาใส่หมูโลดค่ะทุกคน บ่ผัดก็อ่อมนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตักใส่จานเลยค่ะทุกคน เห็นบ่คะ หอมๆ น่ากินค่ะทุกคนนะคะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ ตักใส่ ตักสองถ้วยสองจานคือเก่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ กินกับข้าวเจ้า ข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับมื้อนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย